โคตรใหม่เพื่อนๆพี่ดู ผมโคตรชอบแผงแอร์ตัวนี้เลยแม่งบ่งบอกถึงความหรูหราและ smart สุดๆ ปี 24 เอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ยางกูดเยียร์คานเคินดูห้องเครื่องรอยมงรอยมาร์กอยู่ครบเลยครับรับประกันหลังการขายเหมือนป้ายแดงนะ ผมว่าตัวนี้โคตรแบบสุดๆเลย เหลือ 3 คันแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะฮะ Honda Civic 1.5 FE นะ คันนี้เป็นตัว EL นะเพื่อนๆ ดูนี่ครับ เหลือจะเชื่อราคาเดี๋ยวนี้ 964,900 บาท มี 900 บาทด้วยนะ แต่ของบอยไม่มีแหละ 900 689,000 บาท ปี 22.22 มาดูกันครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับเป็นตัวสีเทาดำนะฮะเหลือ 3 คันสุดท้ายแล้ว ตัวนี้มี Honda Sensing เรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องบอกก่อนว่า Honda Sensing มันให้อะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัวเตือนการชน เตือนการขับขี่ออกนอกเลนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control มาให้เรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยมากๆเพื่อนๆ มาดูกันครับ ไฟหน้าครับเป็นโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟตัดหมอกเป็น LED สวยๆ แบบนี้นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับได้มา 178 แรงม้า เป็นเครื่อง 1.5 บอยเชื่อได้เลยครับ ขับขี่นี่บี้กันมันหยดเลยเพื่อนๆ เรามาดูนี่ครับ นี่ เพื่อนๆดูครับ สวยๆครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะ แก้มฝั่งซ้ายมือสวยๆแบบนี้นะครับ ดูคานเคินดูห้องเครื่องรอยมงรอยมาร์กอยู่ครบเลยครับ เห็นไหมนี่ครับเบ้าชงเบ้าโช้คน็อตเน็ตไม่มีขยับเลยนะครับ ดูซีลฝากระโปรงสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรมาปิดบังแล้วนะ เปลือยๆให้ดูแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูนี่ครับ เซ็นเซอร์หน้ามาให้เรียบร้อยแล้ว Adaptive Cruise Control มาให้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูตัวยางครับ สัปดาห์ที่ 16 ปี 24 เอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ ยางกูดเยียร์ว้าตัวนี้นะครับ ได้ในส่วนกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูนี่ครับ ภายในของเขา โคตรใหม่เพื่อนๆพี่ดู Cruise Control มาให้เรียบร้อยแล้วเตือนการขับขี่ออกนอกเลนมาพร้อม ผมโคตรชอบแผงแอร์ตัวนี้เลยแม่งบ่งบอกถึงความหรูหราและ smart สุดๆนะครับ ภายในได้เป็นเบาะครีมตัดกับสีเทาดำเฮ้ย เหมือนกับใส่เสื้อขาวใส่กางเกงสีเทาอ่ะเอามัน match กันสุดๆเลยนะ เดี๋ยวผมนั่งข้างหลังให้ดู Honda Civic เนี่ยจะติดอยู่นิดนึงบางคนจะบอกเฮ้ยมันเตี้ยพี่บอยมันอุ่มมันขับออกมาแล้วสปอร์ตแต่ดูนี่ครับ legroom นี่ ดู headroom กว้างนะ บอยชอบ Civic ตัวนี้มากหรูหราจริงๆนะครับบอยต้องพูดว่าหลังจากที่ไล่มาเป็นในส่วนของตัว FD FB FC แล้วก็มา FK ใช่ไหมแล้วมา FE ผมว่าตัวนี้โคตรแบบสุดๆเลย ตัวนี้เป็นตัว VTEC Turbo นะครับเพื่อนๆ มาดูข้างหลังครับว่าเก็บของได้เยอะขนาดไหนเป็นไงใช้ได้นะ พี่ดูนี่ครับ น็อตฝาท้ายไม่มีขยับเลย นะครับ ตัวนี้นะครับได้กล้องหน้ากล้องหลังมาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ISOFIX อะไรก็มาพร้อมเรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับ ราคาน้องขายนะฮะใช้เงินออกรถจริงๆ สินสอดของเขาเนี่ย 99 บาทนะครับ คันนี้ราคา 689,000 บาท ผ่อนต่อเดือนเนี่ย เดือนละประมาณ 10,000 ติ้วๆ เท่านั้นเอง และบอยอยากจะบอกว่ารับประกันหลังการขายเหมือนป้ายแดงนะ 2 ปี 20,000 โล 247 รายการไม่ใช่แค่เครื่องกับเกียร์นะครับ และทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ และรับประกัน โครงสร้างอีก 344 จุดนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆดูรถไม่เป็นก็ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวบอยดูแลให้ บอยมีอีกคันหนึ่งอยู่นี่ เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมกันเลยครับ ทุกอย่างเหมือนกันพี่ดูนี่ดูปียาง สัปดาห์ที่ 36 ปี 23 เป็นยางเดตัน ขออนุญาตพาห้องเครื่องหน่อยว่ารถสวยเปล่า เพื่อนๆดูครับ น็อตฝากระโปรง แก้มฝั่งซ้ายสวยๆแบบนี้ น็อตไม่มีขยับเลยนะ ดูน็อตคานสิ รอยมงรอยมาร์กอยู่ครบเครื่องเปลือยๆให้ดูแบบนี้ครับ นี่ครับรอยมงรอยมาร์กอยู่ครบเลย นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ สติ๊กเกอร์มาครบนะครับ นี่ซีลฝากระโปรงสวยๆแบบนี้ ใครสนใจครับ ทักมาครับ บอยออโต้กรุ๊ปรามคำแหงครับ ออกรถกับบอย ไม่ต้องวัดดวง bye bye